รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางช่อง T Sports 7ตัวจริงเรื่องกีฬา และแฟนๆของรายการสู้ชีวิตพิชิตกีฬา โดยพี่เชาชาวลิตจอมดอนผู้ดำเนินรายการ เรื่องราวของสุขภาพใจและกาย ให้มีพลังก้าวไปข้างหน้า รวมไปถึงแหล่งเที่ยวและวัฒนธรรมในบ้านเมืองเรา ในเบรกแรกนำพาคุณผู้ชมไปเที่ยวงาน วิถีถิ่นวิถีไทย ส่งเสริมสินค้าของถิ่นฐานในบ้านเมืองเรา
คุณผู้ชมครับทีมงานลูกหนังติดล้อและพี่เชาชาวลิตย่อมดันวันนี้มาที่กระทรวงวัฒนธรรมตรงนี้นะครับกิจกรรมกำลังจะเริ่มขึ้น นั่นก็เป็นการแถลงข่าวงานวิถีถิ่นวิถีไทยนะครับก็จะจัดในช่วงต้นเดือนกันยายนเป็นต้นไปนะครับที่ Impact เมืองทองธานีนะครับงานนี้ก็น่าสนใจนะครับเนื่องจากว่ารวบรวมนะครับวัฒนธรรมต่างๆของประเทศไทยของเราทั้งหมด 4 ภาคนะครับแล้วก็ภูมิภาคหลายๆจังหวัดนะครับมารวมในงานนี้นะครับที่ Impact เมืองทองธานีนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับด้านในเขาจะมีการแถลงข่าวนะครับไปร่วมกันนะครับวันนี้เราก็จะได้สัมภาษณ์นะครับบูธตัวอย่างนะครับที่มาแถลงข่าวในวันนี้ด้วยนะครับว่า มีอะไรกันบ้างนะครับจากภาคใต้ภาคอีสานและภาคเหนือนะครับเราจะได้สัมภาษณ์สำหรับกิจกรรมต่างๆนะครับวันนี้พี่เชาก็อยู่ที่กระทรวงวัฒนธรรม
ทำเองส่วนใหญ่หมายความว่าเรามีกลุ่มผู้เฒ่า ช่วยกันทำเพราะเด็กๆไม่สนใจ
วิธีการทำมันยุ่งยากไหมล่ะ งานแต่ละชิ้น
ก่อนอื่นเราก็ต้องของเล่นไม้ก็ต้องหาไม้มาครับคัดเลือกไม้แต่ละประเภท ว่าถ้าจะทำลูกข่างก็ต้องไม้ที่เหนียวหน่อยถ้าทำเป็นของเล่นอย่างอื่นแกะสลักก็เป็นไม้เนื้ออ่อนหน่อยมันจะได้แกะง่ายแต่นอกนั้นก็เป็นไม้ไผ่อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ากีฬาพื้นบ้านมีการแข่งขันในเทศกาลบุญปีใหม่ ภาคอีสานเรียกว่าหมากปิ่นหมากปิ่นมันปิ่นได้ ปิ่นก็คือหมุนนั่นเองใครหมุนได้นานก็เป็นผู้ชนะ หรือเตะคนอื่นให้กระเด็นออกจากเส้นก็ ชนะอีกเหมือนกัน ครับอันนี้ก็เขาเรียกว่าลูกข่างโว เสียงมันจะดังโวโวด้วยนะ เนี่ยลมมันเข้าไปในรูครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับจตุรทิศสี่ภาคนะครับ จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นของดีนะฮะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะได้รับทราบรายละเอียดกันนะครับ
อันแรกคือจะมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระพันปีหลวงนะครับ ส่วนที่2ก็คือเรากำลังจะขึ้นทะเบียนมรดกวัฒนธรรมจับต้องไม่ได้ในส่วนของชุดไทยพระนิยม ก็จะมีการจัดนิทรรศการชุดไทยแปดแบบในงานนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะเป็นการเอาของดีของสี่ภาคทั่วประเทศนะครับมาจัดแสดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารดีอาหารอร่อยผลิตภัณฑ์ต่างๆ เรื่องผ้าเรื่องของใช้หรือว่าเรื่องของงานหัตถกรรมต่างๆ ส่วนต่อไปคือไฮไลท์สำคัญอันหนึ่งคือการแสดงของ ศิลปินที่มีชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครอยากดูหมอลำดังตอนนี้ก็คือระเบียบวาทะศิลป์ก็มางานนี้ด้วย คุณกุ้งสุธิราชหรือศิลปินแห่งชาติเช่นแม่ราตรีศรีวิไลอาจารย์ธรรมนิต แล้วก็คุณโย่งเชิญยิ้ม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของศิลปินนะครับ นอกจากนี้นะครับจะมีเรื่องการเวิร์กช็อปงานหัตถกรรมต่างๆ งานศิลปะงานกราฟงานฝีมือต่างๆ สามารถมาได้ในงานนี้ แล้วก็ สิ่งสำคัญนั่นคือว่าอยากให้ทุกท่านนะครับได้ไปอุดหนุนผู้ประกอบการจากทั่วประเทศที่มาขายของและมาสาธิตในงานนี้ด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้มาชมงานศิลปวัฒนธรรมจากทุกภูมิภาคของประเทศไทยในงานนี้ครับ ไม่ต้องไปทุกจังหวัดแล้วครับ มางานเดียวท่านได้ของดีทุกจังหวัดแน่นอนครับ
ผืนหนึ่ง
ผืนหนึ่ง
ต้องใช้เวลา
ประมาณถ้าสมมติความละเอียดเยอะก็3 วันขึ้น
ต้องมีสมาธิไหมคนกวนไม่ได้นะ
มัน ต้องใช่เยอะมากไม่ได้ งานกับถ้าสมมติเหมือนไม่มีคนมาเนี่ย งานจะออกมาคนละเรื่องกันเลยนะคะ ในการ
แต่ถ้าเกิดเราทำไปมีคนชวนคุยนี่ไม่ได้
เพ้น มันจะ ไม่ค่อยไม่ได้เท่าไหร่ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี ไม่ดี
ใช่ค่ะ เพราะว่าพวกนี้ไม่ต้องใช้สมาธิ ยิ่งมารายละเอียดด้านในเยอะๆแบบนี้ค่ะ ไม่ได้เลย เหมือนกับจะต้องไม่หายใจเลย <laughs> เวลาเรานั่งเพ้น ใช่ค่ะ ถึงมันจะมีลายมาก่อนแล้ว แต่เราก็ต้องมาลงด้วยมือเป็นผ้าชิ้นแบบนี้อยู่
นี่แบบนี้นะแบบนี้นะ แบบนี้คือเป็นผ้าที่มาแบบเรียกว่าดิบๆแล้ว
ดิบๆแล้วใช่ค่ะใช่
ดิบๆแล้ว วันหนึ่งถ้าเกิดเรามีสมาธิจริงๆเนี่ย ทำได้ถึงผืนไหม
ไม่ถึงนะ
ไม่ได้นะ
นอกจากลายที่ว่ามันง่าย
เพราะบอกเมื่อกี้กับผืนนี้ก็5 วันแล้ว
ใช่แล้วนี่5 วันหนึ่งเราต้องพักสายตา ถ้าสมมุติเราฝืนน่ะ ตามันจะพร่าจะล้าไปหมดเลยนะ เคยค่ะ เคย ใช่ แล้วก็นะตอนนี้ก็สายตาไปหมดแล้ว <laughs> ถ้าไม่ใส่แว่น
ทีนี้ทำได้คนเดียวไหมหรือว่ามีลูกมีหลานทำ
ไม่หลานก็ไม่หนูซะส่วนใหญ่ที่บ้านหนูคนเดียวแล้วก็แฟนเขาก็เพิ่งมานี้
คนเดียว
แต่งานมันจะ ไม่เหมือนกัน ใช่ค่ะ
ไม่เชื่อใจคนอื่นหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่เชื่อ เคย
เคยแล้ว
ช่วงนั้นบูมมาก ใช่ค่ะ ช่วงนั้นบูมมาก แล้วก็ให้เด็ก จ้างเด็กเพ้นเขาก็ขีดขีดเอาอะไร เขาไม่เหมือนเราไง พอมันดู
ไม่ใส่ใจ
คือไม่ได้ใส่ใจถูกต้องงานพวกนี้ต้องใส่ใจค่ะ
นะ
เป็นผ้าเล่าเรื่องของเมืองละปูนนะเจ้า บ้านหนองสมณะห่างไกลความเจริญมากได้ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะส่งเสริมงานปัก อัตลักษณ์ล้านนามาสู่เมืองหลวง คนบ้านนอกเฮาถ้าบ่ได้มาถึงเมืองกรุงอะค่ะผ้าจะบ่มี คุณค่าเลยทำมาแล้วจะไปขายให้ไผ ทางกระทรวงส่งเสริมภูมิปัญญาของชาวบ้าน จากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงรุ่นเฮานะคะจาก รุ่นที่บ่เคยมีไผรู้จักเลยมาสู่เมืองหลวงได้มีคุณค่าสร้างรายได้สู่ชุมชนสู่หนองสมณะบ้านเฮาชั่วโมงรถผ่านคันเดียวนะเจ้าบ่ได้มีเหมือนกับว่าแสงสี เวลาไปจะตกใจว่าทำไมถึงบ่มีรถผ่านบ้านเฮาเป็นเมืองเกษตรกรรมนะคะมีแต่ลำไยลำไยบ่ได้ราคาแต่ตอนนี้ที่ได้ดีคือกระทรวงวัฒนธรรมส่งเสริมภูมิปัญญาชาวบ้านให้มีรายได้เพิ่มขึ้นของเฮาชุมชนคุณธรรมหนองสำนาใต้อยู่ตำบลนครเจดีย์อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะเจ้า ของเฮาจะเพจแสงแก้วล้านนาหรือชุมชนคุณธรรมหนองสำนาใต้เจ้าติดต่อได้ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำพูนนะเจ้าติดต่อได้กู้เวลายินดีจัดนักนะเจ้าที่ให้โอกาสของชุมชนคุณธรรมหนองสำนาใต้ได้ออกงานวิถีถิ่นวิถีไทยนะเจ้ากราบขอบพระคุณจัดนักนะเจ้า
เป็นสินค้าพื้นบ้านของดีพื้นเมืองทั้งสองภูมิภาค ได้มาบอกการเป็นวิถีถิ่นตัวจริงณตรงนี้ และในช่วงหน้าเราจะไปติดตาม อาจารย์มงคลแหวนตราพันธ์ภารกิจการสร้างทีมฟุตซอลที่จังหวัดชัยภูมิ
คุณพ่อท่านเดิมนะครับ คุณพ่อสมชัยพงศ์ศิริพัฒน์ท่านได้ริเริ่มโครงการนี้มา แล้วก็ผมก็มาสานต่อ แล้วก็โดยมีโค้ชอาจารย์มงคลและอาจารย์วิชิต